อ่ะ ก็สวัส
กูได้
ดีดีนะล่วงน้ำนะคนอ่ะ อ่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็พอดี ขับรถมาจอดพอดีครับมาจากซื้อนมแล้วก็ไปรับแม่บ้านมาจากโรงพยาบาลครับ หมอก็ยังให้กินยาเหมือนเดิมนะครับ นู่น ก็พอดีมาเจอมะขามเทศกำลัง แดงเลยครับเนี่ย ก็เลยพากันสอยก่อนครับ
หนูนั่งหนูนั่งหนูต้อง
นู่นนู่นหนูไปนั่งตรงนู้นลูก
หนูนั่งวันน่ะ
นี่ครับ มะขามเทศเยอะอยู่
นู่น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 
ไปนู่นไปนั่งกระปูทางนู้น แม่ให้หลานไปก่อน
ตุ๋มตุ๋ม
เดี๋ยวล่วงไป
ตุ๋ม
เออไปอีกไปอีกไปอีก
บอ
นั่งลงนั่ง
ไปแล้ว
นั่ง
ไปแล้ว
ปูมาทางนี้
แล้วนี่ ไปแล้วนี่
อุ้ยวันนี้ฝักแดงเยอะๆเลยครับวันนี้ นู่นเห็นไหมครับนู่น เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ
นู่นครับนู่นนู่น
นู่นครับ
นู่นแล้ว เดี๋ยวปาก
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ล่วงอีกล่วงน้ำเลย
ตรงไหนอะทีนี้
อย่าให้มันล่วงสิ
ไหนไม่เรื่อง
เอาขอก็เอา
เอาได้แล้วนะ
ไม่รู้นะนะ
เร็วเร็ว
ฝักอยู่ตรงนู้นไงฝักแดงอ่ะ อ้วนอ้วนเลื่อนมา นั่งดิ เดี๋ยวหงายหลัง ก็พอดีพากันกลับจากทำงานครับผม โอ้ยฝักใหญ่ๆครับเนี่ย
เอาลุง
เดี๋ยวไปล้างน้ำหน่อย อีกฝักนึงอ่ะ
ไหนอ่ะ
ตะกี้มันล่วงฝักแดงไม่เหรอ
เออ เรื่องก็ยาก
นั่นแหละทางนู้นแหละเขี่ยดูดีๆนั่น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 
ไม่ได้ไม่ได้ ไหนวะ
เขี่ยดิจะบอก
ไหน
โอ้เสียดายวะ
ไหน
คล้องมาแรงๆเลย
โอ้นู่นนู่นนั่นนั่นมานู่นนั่นมา
เรามีคนเชียร์นะครับอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
นั่นนั่นนู่นน่ะ
คล้องแรงๆเออ
เอามา เอามา เอามาเร็วเอามา มาเลย
เห็นแดงๆอะเป็นไหน ไอ้อ้วน
เอาถึงเหรอ
ไอ้
อยู่ไกลนั่นน่ะ วันนี้ว่าจะไปทำคอนเทนต์ตัดต้นไม้ก็ทำไม่ทันแล้วครับ ขอสอยมะขามเทศนี่แหละ อ้วนหรือร่วงลูก
ฮะ ดูได้อ่ะ ดูได้
ดีๆนะร่วงน้ำนะคนอ่ะ
กลับมาแล้ว ห้องน้ำ ดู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  อะไร
เนี่ย
มา
จมเลยตอนนี้
กิ้วกิ้วกิ้วไง
ไหน
เร็ว มาตรงนี้เอ๊ะ มาตรงนี้เอ๊ะ นู่น อยู่นี่
นี่หันมาดิหันหน้ามาหาปู่ อะไรลูก
มันกัด
ยุงกัดที่ไหนวะน่ะ
เอ้ยดูนั่นน่ะ
อยู่ที่นี่ยุงเยอะมากเลยนะครับ ตั้งปีนะครับยุงที่นี่
เฮ้ยตัวมันแกะ
ยังดีนะครับน้ำมันสะอาดมันไม่ดำ
เดี๋ยว
ไปทางนู้นนะมั้ง พอยังจะได้ไปทางนู้น ไปอ้วนเด้อ
อะไร
ใส่เท้า ใส่ได้ปะ
ไม่ได้
ทางนี้ถูกทาง อืม อืม ไป ฉีดสเปรย์ให้หลานยังเนี่ย ไปข้าม
ดูครับ
ข้าม หรือข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
มามาเดี๋ยวฉีดมา
ฉีดต้นคอให้หน่อย
อืม ต่อต่อ
เห็นเหรอ
อ้วงหมดเลย
เนี่ยเก็บให้หมดเลยลูก นี่ครับ พากันไปซื้อนมมาให้เจ้าอ้วนกันครับเมื่อคืนไม่มีนมกินสงสารหลาน วันนี้ก็เลยไปซื้อนมกัน เก็บให้หมดลูกใส่ให้หมด เอาให้ได้นะเดี๋ยวได้
เอ้า ร่วง
อืม
วิ่งมาเลย มา
เก็บสินี่
รถเราวิ่งไวยัง วิ่งไว
นะล่วงใต้ต้นนั่นแหละ เดี๋ยวปู่ไปช่วยย่าหากัน
ด้วยอะไรด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องลก
เอ้า
นี่
มาถึงมาดังชั่ว
ก็มันล่วงตรงนั้นน่ะสองฝัก
ใช่ปะ
เออ
ดูดิ
ก็มันล่วงตุ๊บมาสองฝักเลย โอ้ยฝักเล็กเลยนี่ ไม่เห็นฝักใหญ่
อยู่นี่
นั่นที่ตีน นู่นน่ะคล้องอยู่บนนู่นเห็นนะ
อะไรวะ อืม อ่า อ่า อ้าว เข้ามาให้ไรเลย เข้ามา
ไปนู่นแหละเดี๋ยวปู่ไปช่วย ปู่จะตั้งกล้อง
โอ้โห ไม่อ่ะ ไม่
นั่นน่ะเก็บเร็วย่าโยนไปนั่นน่ะเห็นไหม เห็นยัง
เร็ว เฮ้ย จริง แล้ว
ปลามันจะคอยเปล่า แต่มันจะไป ดูกุ้งดูอะไร มันจะให้พ่อไปด้วยเปล่า บ้า เนี่ยแม่ กากโอ้ยโอ้ยเล็บปูเล็บ กลางต้นเลย เก็บมาให้หมดก่อน
มา มา
คอยตรงนั้นแหละคอยนั่นแหละ คอยนั่นน่ะ
ไอ้ตรงนี้
เออ นี่นะกลางต้นเลยเนะ เห็นไหมครับเนะ กลางต้น
ต้องอร่อย
เพิ่งสอยนั่นแหละที่ฝักใหญ่ที่ว่าร่วงนะเอาแล้วเหวี่ยงไปให้หลาน เนี่ยนี่อีกฝักหนึ่งข้างบน สอยไม่ถึงแล้วก็อยู่ตรงกลางต้น
เอ้ย เอ้ยทำไมหน่อยหน่อย
สอยไม่ถึงลูกๆเอาไว้ให้มันสุกเดี๋ยวให้ย่าสอย
โอ้ยเย็น
สอยไม่ได้เดี๋ยวหนูไปสอยเอาฝักดิบมัน ฝักมันยังไม่สุก ยุงยุง
โอ้ นี่สี นู่นนู่น นู่น นู่นนู่น นั่น เอ้ยไอ้หญิงอ่ะ
ไหนวะ
ไอ้หญิงอ่ะ ไอ้หญิง
เดี๋ยวย่าลงไปเอาสองฝักก่อน นี่
ยากแล้วก็เอานะครับ เดี๋ยวรอกินพุทราอีกนะครับเนี่ยพุทราออกลูกแล้วครับ อ้วนนะ อ้วน
เฮ้ย
งงเลยนะ
เออ แม่มองเห็นไหม นู่นน่ะพวงสองพวงเลย นู่นนะครับ นี่ฝัก อันนี้ไม้สั้นถึงป่ะ นู่น ข้างในนู้นเห็นไหมมายืนตรงเขาเนี่ย ดีๆนะจะให้แตกนะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เลยกล้องล่วงน้ำ อุ้ย กล้องจะล่วงน้ำอ่ะ นี่ อุ้ยแม่เอาไม่ได้ แม่ต้องลงไปเก็บเดี๋ยวกล้องล่วงน้ำ
อันนี้เอาว่ะ
โอ้ใจคอดึงทั้งกิ่งเลยเหรอ
เอาอันนี้เดี๋ยวมันเล็กเอาสอยเล็กไปไหน
อืม
อ้วนเอาไหมย่า มาสอยไหมย่าย่าจะไปดึงเทศก่อน
เลย เอง เร็ว
ย่า
เร็วสิ
ปล่อยสิ
หมดที่ไหนแล้วนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
เห็นไหมน่ะฝักแดงเนี่ยนะ
อ้วนไหนอ่ะ
โอ้ย อ๋อ
หมดยัง พอยัง
ยัง ไปบอ
หมดยัง
ยัง
อันนี้เอาได้ปะเนี่ย นี่ สองอันเนี่ยเนี่ย
เอาเบิ่งดิ
เอาดึง นี่อีกเห็นไหม นี่
เอาวะ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมเนี่ย
อืม
แต่มันยังไม่แดงอ่ะเนี่ย
ไอ้ไป
ไปไปฮิว
เฮ้ย หลังแม่ ยังไม่
เห็นยังอ่ะน่ะฝักใหญ่ด้วย
ไหน นั่นเปล่า
อืม
เห็นกันเลยเห็นกันเลย
เนี่ย เนี่ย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 ดึงดึง เนี่ย นี่
อยู่ไม่ใกล้เลย
ไหนวะ
อืม
โอ้น่ะโอ้นู่น ไม่ใจมาก อ๋อไม่ได้ใจมากเลยนะ อ๋อไม่ได้ใจมากเลยนะ นี่
อืมอืมอืม อืมโดนกล้อง
เดี๋ยว
เห็นไหม
ไหนอ่ะ
น่ะ ฝักเบลเลอร์เลย
ไหนวะ โอ้น่ะ
อ่ะ
โอ้ยหวานดีด้วย
สวัสดีอ่ะ
เสียงรถติดแล้ว อยู่นั่นแหละ พอเหรอ นี่นี่นี่เนี่ย ใกล้ๆเลยเนี่ย ไม้ขออ้วนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยหนูเดินนะ ไป ไปก่อนพ่อปูเลย
คนมา
เฮ้ยแม่
ไปไป ไปปู่พาข้าม
คนมา
เออไปเถอะ หนูว่าไม่ร่วงหรอกปู่จะร่วง ฮะ
ฮะ
ไปเดินข้ามไปคอยปู่ แล้วปู่ไปเอาของก่อนเนาะ โอเคปะ
โอ้ไม่เอา
รถพ่อ ไป คอยปู่ตรงนี้แหละ
เขาไปไหน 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 เขาไปไหน
ไปดูกุ้ง